การพัฒนาคนคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาสังคมให้มีคุณภาพ หน่วยแรกของสังคมที่จะต้องพัฒนาคือครอบครัว การพัฒนาครอบครัวด้วยการอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า authoritative มีลักษณะสำคัญตามที่ท่านอาจารย์พันทิพย์จะได้อธิบายให้ฟังครับ
ค่ะ จริงๆก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะว่ามันไม่มีทางที่จะพัฒนาสังคมและประเทศชาติไปได้เลย ถ้าเราไม่พัฒนาคนก่อนนะคะ เพราะการพัฒนาคนนั้นเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศชาติและก็สังคมจริงๆนะคะ ทีนี้ อย่างที่ท่านอาจารย์ธีรพรพูดเมื่อกี้นี้ก็คือว่า ครอบครัวเนี่ยจะเป็นสถาบันแห่งแรกนะคะที่จะ เริ่มการพัฒนาคนเน้นโดยการอบรมเลี้ยงดูและการอบรมเลี้ยงดูของไดอาน่าบอมไรที่พูดไว้ก็คือว่า แบบที่ถูกต้องที่สุดที่ควรกระทำที่สุดก็คือการอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่ การอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่นั้นนะในความคิดเห็นของดิฉันเนี่ยมันก็จะมีหลักใหญ่ๆก็คือสำคัญที่สุดก็คือต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูก กับพ่อแม่เนี่ยนะคะด้วยความรักความอบอุ่นสนับสนุนซึ่งกันและกัน ต้องมีการสื่อสารสองทางเสมอหลายครั้งที่พ่อแม่เนี่ย ไม่ค่อยเห็นความสำคัญเวลาลูกพูดอะไรเป็นต้นว่าทำไมไฟสีแดงพ่อแม่ก็จะเฉยๆเพราะกำลังขับรถอยู่ ไม่ตอบลูกว่าสีแดงหมายถึงว่ามันต้องหยุดรถนะคะนั้นการสื่อสารแบบสองทางเนี่ยจึงเป็นการสื่อสารที่เหมาะสมและชัดเจนที่สุดในการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูก นอกจากนั้นก็ต้องสนับสนุนให้ลูกเนี่ยเป็นตัวของตัวเองให้เขาสามารถทำอะไรคิดอะไรตามที่เขาต้องการเนี่ยได้นะคะ อีกอีกประการก็คือว่า ทั้งพ่อแม่และลูกต้องเคารพในสิทธิ์ซึ่งกันและกันและต้องสอนให้ลูกเคารพในสิทธิ์ของของความเป็นพ่อแม่ขณะเดียวกันพ่อแม่ก็ต้องเคารพในสิทธิ์ของลูกไม่เข้าไปยุ่งย่ามในของส่วนตัวของลูกไม่ว่าจะเป็นหนังสือของเขาของเล่นของเขาห้องของเขานะคะโดยที่ไม่บอกให้เขาก่อนแล้วขอให้ขอให้เขาอนุญาตก่อนว่าเราจะเข้าไปดูตรงนี้นะอธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีการส่งเสริมพฤติกรรมของลูกตั้งกติกาและกฎเกณฑ์ด้วยกันนะคะอย่างชัดเจนว่าเอ่อเราจะมีการกระทำอย่างไรบ้างในเรื่องต่างๆทานข้าวเป็นยังไงการดูทีวีเป็นอย่างไรนะคะสนับสนุนให้ลูกปฏิบัติตาม กติกาหรือกฎเกณฑ์ที่ได้กำหนดร่วมกันระหว่างพ่อแม่กับลูกขึ้นนะคะ นอกจากสนับสนุนแล้วก็ยังต้องมีการกระตุ้นให้ลูกปฏิบัติตาม กติกาและกฎเกณฑ์ที่เรากำหนดร่วมกันเอาไว้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในการที่จะกระตุ้นหรือว่าส่งเสริมพฤติกรรมเนี่ยควรจะต้องทำในลักษณะที่เป็นการให้รางวัลมากกว่าการลงโทษค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำได้ หรือว่าครอบครัวเนี่ยสามารถจะให้การอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่กับลูกได้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาคนค่ะอาจารย์ธีรพร
ในการพัฒนาคนในครอบครัวนะครับ ระบบการศึกษาและในสังคมเนี่ยมีเทคนิคสำคัญอันหนึ่ง เรียกว่าเทคนิค สี่ อาร์ นะครับ R ตัวแรกก็คือ Rules หรือ Regulation นั่นก็คือการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ให้ชัดเจนว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนถูก สิ่งไหนควร และสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนไม่ถูก สิ่งไหนไม่ควรนะครับ เช่นในบ้านอาจจะกำหนดเวลาการใช้อินเทอร์เน็ตของลูกให้เหมาะสม ซึ่งสามารถกำหนดได้ว่าปกติถ้าเป็นการเพื่อความบันเทิงเนี่ยก็ให้ใช้ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมง ยกเว้นถ้าเป็นการทำงานทำการบ้านส่งครูก็ใช้ได้ตามวันที่เหมาะสมนะครับ หรืออาจจะมีข้อตกลงในครอบครัวว่า แต่ละคนเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยให้นำจานไปวางไว้ในอ่างล้างจานนะครับ ในสังคมกว้างขึ้นก็คือการห้ามขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้านะ ตัวที่สองก็คือ role model การเป็นแบบอย่างนะครับของพ่อแม่ของผู้นำในสังคมนะครับให้ให้เห็นว่าพฤติกรรมเช่นไรเป็นพฤติกรรมที่ดีที่ถูกและควรนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นพ่อแม่เนี่ยอาจจะเป็นแบบอย่างในการนำจานอาหารที่รับประทานเสร็จแล้วเนี่ยไปไว้ในอ่างล้างจานนะครับผู้นำทางสังคมก็อาจจะมีพฤติกรรมเป็นจิตอาสาให้เห็นเป็นตัวอย่าง หรือว่า เข้าคิวรับบริการตามลำดับนะครับ ส่วน R ตัวที่สามก็คือ reinforcement กับ punishment นะครับ คือการเสริมแรงและการลงโทษ นั่นก็คือการสนับสนุนเมื่อลูกหรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยทำได้ตาม ข้อตกลงหรือกฎเกณฑ์นะครับ เช่นพ่อแม่อาจจะพาลูกไปเที่ยวหลังจากที่ลูกได้ทำตามข้อตกลงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ หรืออาจจะจำกัดการใช้เวลาอินเทอร์เน็ตของลูกถ้าเผื่อลูกละเมิดข้อตกลงบางอย่าง แล้วก็ในสังคมก็คือการบังคับ ใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจังนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ regulate oneself หรือ self regulation เป็นภาษาไทยก็คือการกำกับตนเอง เราจะปล่อยให้คนในสังคมเนี่ยถูกควบคุมจากปัจจัยภายนอก เพียงอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องให้คนเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตนเองได้ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกทำตาม เช่นตัวถ้าลูกทำตามความตั้งใจที่ดีได้แล้วเนี่ย ก็ให้รางวัลกับตนเองโดยการที่พ่อแม่อนุญาตให้ลูกเลือกของเล่นได้อย่างหนึ่งนะ หรือให้นักเรียนเนี่ยลงโทษตนเองถ้ารู้ว่าทำผิดข้อตกลงนะครับ อาจารย์ปันทิพย์มีอะไรจะเสริมเพิ่มอีกไหมครับ
ค่ะท่านจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะได้ประชากรของชาติเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยมันต้องเริ่มจากการพัฒนาคนนะคะ แล้วหน่วยของสังคมอันแรกเลยเนี่ยก็คือครอบครัวนั่นจะมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ครอบครัวเนี่ยต้องเรียนรู้ว่าจะมีการอบรมเลี้ยงดูลูกอย่างไรมีการวางกติกาอย่างไรและจึงไปถึงโรงเรียนแล้วก็หน่วยต่างๆในสังคมอะค่ะ